ปีที่แล้วระหว่างทางเราเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคที่มันไม่คาดคิดนะเรือพระของเราตรงยอดฉัตรกระทบกับสะพานลอยหน้าบ้านหมอวิทย์ทำให้ยอดฉัตรเราล้มลงมา ลากเรือพระในปีนี้ทางเทศบาลได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนในการซ่อมแซมเรือพระไปยังวัด 60,000 บาทนะแล้วก็ทางท่านเจ้าอาวาสก็ได้มีการพูดคุยกับทางนายก เนื่องจากว่าทางวัดไม่ได้มีบุคลากรในการบริหารจัดการเกี่ยวกับประเพณีลากเรือพระ ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ทางเทศบาลเข้ามาดูแล
เราทุกคนไม่ว่าผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็จะต้องมารวมกันทุกอย่างที่กระทำนั้นก็คือมาทำที่ในวัดรัตนาภิมุขที่เดียวกันไม่ว่าจะทำขนมต้มญาติโยมพี่น้องชาวบ้านทั้งเทศบาลทั้งผู้ใหญ่กำนันหรือว่าชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยก็มีความสามัคคีกันกระทำด้วยความดีใจด้วยความสมัครใจด้วยความยินดียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานกันแต่ว่าเรือนั้นก็ตกแต่งกันมีความอ่อนช้อยมีความสวยงามปราณีตแล้วก็มีบนดบของเสมาธรรมจักรก็ทำอย่างดีมีความอ่อนช้อยมีฉัตรสี่อันก็ทำอย่างดีประดับประดาแล้วก็มีบนดบที่ตั้งพระลากพระลากประจำวัดพระลากนี่เป็นพระประจำวัดของวัดรัตนาภิมุขมาแต่อดีตนาคที่เป็นบันไดแก้วบันไดเงินบันไดทองที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มีพระอุ้มบาตรก็ตัวแทนทำรูปแทนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ส่วนบนดบข้างหลังสุดก็เรียกว่าเจดีย์สวรรค์ที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ขึ้นไปโปรดพุทธมารดา <coughs> บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็เสด็จลงมาสู่เมืองสังกัฏฐนคร
ปีที่แล้วระหว่างทางเราเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคที่มันไม่คาดคิดนะเรือพระของเราตรงยอดฉัตรกระทบกับสะพานลอยหน้าบ้านหมอวิทย์ทำให้ยอดฉัตรเราล้มลงมา ปีนี้เราก็กลับมาซ่อมแซมเรือนะกลับมา เตรียมพร้อมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในส่วนของใต้สะพานนะเราก็กลับมาแก้ไขปรับปรุงเรือลด ยอดของเรานะเพื่อที่จะให้ลอดสะพานลอยไปได้ ผมก็มีความ มั่นใจระดับหนึ่งว่าครั้งนี้เรือเราจะได้รับรางวัลนะในการที่จะเข้าร่วมประกวดเรือพระขนาดเล็กครับผม
วันที่30ที่ผ่านมาเนี่ย มีการรวมกันมีการจัดกระบวนมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะพร้อมเพรียงกันหมดเลยนะ จนกระทั่งมีความสำเร็จ ทั้งสิ่งต่างๆที่ ลากเรือกันเนี่ยด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งหมดเลยไปถึงสนามพระไปถึงสนามเรือที่ทุ่งแจ้ง คือเป็นปึกเป็นแผ่นนะเนี่ยเรียกว่าทุกคนเมื่อฟังแล้วเราก็ใช้จิตวิญญาณที่ทางบรรพบุรุษเขาสร้างมาในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี
ผมในฐานะเป็นผู้นำในชุมชนเทศบาลนายงเหนือเป็นนายกเทศบาลได้รับความไว้วางใจจากท่านเจ้าอาวาสก็ต้องขอขอบคุณนะผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมลากเรือพระในครั้งนี้ขอบคุณทาง นางรำขอบคุณทางโรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุขขอบคุณทางประชาชนในพื้นที่ชุมชนเทศบาลนายงที่ได้ร่วมแรงร่วมใจขอบคุณพนักงานเทศบาลทุกๆท่านขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีต่างๆที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันผมเองก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งขอบคุณมากครับผม